บ๊อบ ที่รักเขาแค่ฝึกสุนัขเฉยๆไม่มีอะไรหรอกไปกินข้าวกันต่อเถอะ
ไอ้ทีมนี่มึงกลัวเมียเกินไปปะวะ โอ้โหย
พี่ดีมพี่ดีม พี่สวัสดีพี่ <laughs> ผมว่าจะขอยืมเงินพี่สัก50,000หน่อยอ่ะ พอดี จะไปจ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยพี่แล้วเงินผมไม่พออ่ะนะพี่ช่วยผมหน่อยนะคนเคยๆนะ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 
โอ้โหยไอ้ดีมันกลัวเมียขนาดนี้มันจะมีเงินเก็บที่ไหน นี่กูถามจริงเหรอเดือนหนึ่งเนี่ยเมียมึงให้เก็บเท่าไหร่วะ
เออ 2,500
2,500โอ้ยมันจะไปพอเก็บที่ไหนวะ ดูกูนี่เก็บทุกบาททุกสตางค์ให้เมียเลย
เฮ้ยพี่โอโซนจริงไหมเนี่ย
เออสิวะ
โหพี่ไม่โคตรเจ๋งเลยว่ะ <laughs> งั้นผมยืมพี่ดีกว่า
เฮ้ยไอ้แพท เดือนก่อนมายืมกูไปแสนยังไม่คืนเลยนะ
โถพี่ชาย โอ้ย เราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะพี่นะช่วยน้องหน่อย
เออ
เมียดุมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอแต่ถ้าเมียไม่มายุ่งชีวิตคงจะเละเทะมาก
ฮะ
เข้าแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
กลับมาแล้วครับ
ที่รักกลับมาเหรอ เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยอ่ะไม่ค่อยเหนื่อยหรอก เอ้ยจำแพทริกได้ปะที่มันไปกู้เงินมาซื้อปอร์เช่อ่ะตอนนี้มันไม่มีปัญญาผ่อนต่อแล้ว พี่ว่านะถ้าเราจะซื้อรถอ่ะเราซื้อที่ถูกๆดีกว่าเนาะพี่อ่ะดูไว้แล้วนี่ เอ้ยว่าไงเพื่อน
เฮ้ยดีมวันศุกร์อยากจุกว่ะออกมากินเหล้าด้วยกันหน่อยดิเนี่ยพี่บอสซื้อเหล้ามาเต็มเลย
โอ้ยที่รักโอ้ยโอ้ยโอ้ยที่รักโอ้ยเจ็บโอ้ยที่รักพี่ขอโทษไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วครับไม่ไปแล้วโอ้ย
เอ้า เฮ้ยอยู่กับเมียเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ะไปแล้ว
อะไรเนี่ย เขาไม่ได้ห้ามที่รักไปกินเหล้าซะหน่อยถ้ารักอยากไปที่รักก็ไปกินสิทำแบบนี้เพื่อจะมองเขาแบบไหนฮะ
โอ้ยที่รักไอ้พวกนี้มันกินเหล้ามันเก่งจะตายแล้วพี่ก็ไม่อยากไปด้วยและอีกอย่างนะสมมติว่าพี่ไปแล้วเมากลับมาหนูก็ต้องดูแลอีกไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันพอดี
มันก็จริงอ่ะ
อยู่กับที่รักอ่ะ ดีกว่าอีกเนาะ ฮัลโหล ว่าไงบอส
เกิดเรื่องแล้วว่ะ เมื่อคืนเลิกวงแล้วกลับบ้านใช่ปะเมียไอ้ตีโทรมาบอกว่าไอ้ตีนอนแล้วมันไม่ยอมตื่นอ่ะ ตอนนี้อยู่ไอซียูเว้ย
เฮ้ย แล้วทีนี้ทำไงอ่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆนะเว้ย เมื่อวานคนที่นั่งกินในวงต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลยว่ะ มึงโคตรโชคดีเลยที่ไม่มา
คนที่กลัวเมียจะไม่กล้าออกไปปาร์ตี้กินเหล้าข้างนอก แบบนี้ก็ลดปัญหาได้อีกเยอะ
ไปพี่ดีมขึ้นรถเลยพี่ เดี๋ยววันนี้พาไปที่ชอบที่ชอบ รับรองว่าโดนทีเดียวเนี่ยเหมือนได้ไปอยู่ที่โพไซดอนเลยขึ้นรถเลยพี่เบาะหลังไป
แพทพี่ขอไปนั่งหน้าได้ไหมข้างหน้าว่างใช่ไหม
อะไรของพี่วะเนี่ย เมียไม่ค่อยให้ออกจากบ้านนะดิพอเจอสาวสวยนั่งข้างหน่อยไม่กล้านั่งเลยนะ
เออดิถ้าเมียพี่รู้นะ
เออดูหน้าก็รู้ว่ากลัวเมียจัดเลยไปเถอะไป หนึ่งสองสามหมดแก้วเลยหมดแก้วเลย น้อง ไปเอ็นพี่ชายพี่หน่อยดี นี่พี่ดีมเดี๋ยววันเนี้ยเรากินกันยาวๆเลยโอเคปะ โอ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอกนะเมียพี่เขาไม่รู้หรอก
มาค่ะพี่ชนแก้วหน่อย
นี่น้องดื่มกับพี่ชายพี่หน่อยนะพอดีเขาเพิ่งมาครั้งแรกอาจจะได้ไม่เก่ง พี่ดีมเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่จ่ายไปก่อนนะแพทเอาหน้าพี่เดี๋ยวผมกลับไปชาร์จแบตแล้วโอนให้พี่เลยไม่ต้องห่วงหรอก
กลับบ้านได้แล้ว
ที่รัก
สภาพกลัวเมียเกิน อุ้ย น่ากลัวจริงด้วยขอโทษครับ
ที่รัก พอได้แล้วไม่ต้องแสดงแล้ว ออกมาจากร้านตั้งนานแล้วอ่ะ
ก็ที่รักส่งข้อความมาหาเขานี่นะเขาก็ต้องมาช่วยแสดงให้มันเนียนๆหน่อยสิคะ
โชคดีนะที่ที่รักมาทันเวลาพอดีอ่ะไม่งั้นผมโดนไอ้แพทริกหลอกใช้แล้ว เอาจริงๆนะการบอกว่ากลัวเมียเนี่ยสามารถเอาไปอ้างได้ทุกอย่างเลยใช้ได้กับทุกสถานการณ์โคตรเจ๋งอะครับ
แน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาบังคับที่รักนะมันก็เหมือนการทำลายการแต่งงานของเรานั่นแหละ
ใช่ใครที่ทำให้เราเลิกกันนะถือเป็นบาปมันยิ่งใหญ่
ที่รัก นี่เราจะเดินกลับจริงเหรอเนี่ย
เออว่ะ ก็เนี่ยผมบอกคุณแล้วไงว่าอยากซื้อรถอะแต่ว่าเงินผมเอาไปซื้อทองให้คุณหมดแล้วอะ
ทองเนี่ยยังไงอนาคตมันก็ได้กำไรอยู่แล้วมีแต่ราคาขึ้นกับขึ้น ไอ้ส่วนเรื่องรถเนี่ยนะเขาว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยซื้อก็ได้
รับทราบครับเชื่อเมียจะได้เจริญเจริญ <laughs> ไป เรากลับบ้านกันดีกว่า
กินอะไรดี
ไอ้ดิมไอ้ดิม ที่กูนัดมึงมาวันนี้เนี่ย เข้าเรื่องเลยนะ ช่วงนี้มึงเจอแพทริกไหมวะ
ไม่เจอเลยพี่ ครั้งล่าสุดก็ที่ไปคาราโอเกะด้วยกันเนี่ยครับ แล้วผมก็ไม่ได้ติดต่อมันเลย
โถ่เว้ยมันยืมเงินกูไป150,000ยังไม่คืนเลยเนี่ย ทักไปก็ไม่ตอบอะไรวะทำไมกูซวยอย่างนี้เนี่ย
ไข่มุก วันนี้แกได้โบนัสแกไม่เลี้ยงพวกเราหน่อยเหรอ
เออจริง เรายังไม่เคยกินข้าวด้วยกันเลยนะไข่มุก
ไม่ได้แล้วอะแก คือว่าสามีฉันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าฉันไปกินข้าวแล้วมีผู้ชายไปด้วยใช่ปะเขาจะทำลายข้าวของแล้วก็โวยวายใหญ่โตเลยอะคือฉันกลัวสามีฉันมากอะแต่เนี่ยเขามาแล้วอะไปก่อนนะ
เดี๋ยวนะ ปกติเวลาอยู่กับเพื่อนหนูก็พูดแบบนี้เหมือนกันเหรอเนี่ยฮะ
ก็เขาไม่อยากไปกับพวกนั้นนี่นา สังคมที่ดี คือใช้ชีวิตให้เหมือนปิดประตูเพื่อรักษาความปลอดภัย เราไม่จำเป็นต้องให้คนนอกเนี่ย มารับรู้เรื่องของครอบครัวเราทุกเรื่องมากก็ได้ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น เพราะไม่ต้องไปสนใจคนอื่นไง
มันก็จริงแหละ แต่ว่าเพื่อนหนูจะมองพี่ยังไงเนี่ย
เอ้า ก็ถือว่าเจ้ากันไง
ไอตัวแสบ รับทราบครับ คุณภรรยา
ตั๊กแต่งงานกับผมนะ หลังจากเนี้ยคุณไม่ต้องทำงานหนักแล้วนะ คุณแต่งงานกับผมอะ แล้วไปใช้ชีวิตสุขสบายที่บ้านได้เลย
แต่งเลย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 
ฉันยังไม่อยากแต่งอ่ะ ฉันยังมีความฝันอีกตั้งเยอะที่ฉันยังไม่ได้ทำ
ตั๊กทำไมแกคิดถึงแต่ตัวเองแบบนี้แกไม่นึกถึงอนาคตแกกับแฟนแกบ้างไง
ใช่ เป็นผู้หญิงอะก็ต้องให้ความสำคัญกับการแต่งงานแล้วก็การมีครอบครัวอยู่แล้วปะ
ทำไมผู้หญิงต้องให้ความสำคัญกับการแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวด้วย แต่ไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองเลย ฉันพอใจในชีวิตของฉันตอนนี้ ฉันไม่อยากให้มีอะไรมาผูกมัด แพทริก คุณรู้อะไรไหม ว่าคุณมันโคตรห่วยแตกเลย
ที่รัก คุณใช้เงินทั้งหมดไปกับการเที่ยว แล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยนะ แบบนี้ไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
ฉันใช้เงินตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วมันเป็นการเห็นแก่ตัวได้ยังไงหรอ
แต่ว่า ชีวิตคู่ของเราก็ต้องใช้เงินไหมอะ ทางค่าเช่าบ้านเดือนนี้คุณจ่ายเองแล้วกัน
คุณจะให้ฉันจ่ายค่าเช่าบ้าน แต่ตัวเองกลับเอาเงินทั้งหมดไปเติมเกม
แบบนี้ต่างหาก ที่เรียกว่า เห็นแก่ตัว
ที่รักทำไมคุณยังไม่ทำกับข้าวเลยอะผมหิวจะตายแล้วนะ
ถ้าคุณอยากกินเนี่ย คุณก็ทำกินเองได้เลยนะ ฉันไม่หิวอ่ะ ฉันกำลังลดหุ่น
นี่ คุณลดหุ่นแล้วคุณไม่สนใจผมงี้เลยเหรอ มีเวลาออกกำลังกาย แต่ไม่มีเวลาทำกับข้าวให้แฟนเนี่ยนะ
ฉันออกกำลังกาย ก็เพื่อดูแลและรักษาหุ่นของตัวเอง เพื่อให้สุขภาพของฉันเนี่ยแข็งแรง ฉันผิดอะไรเหรอ อย่าเอาความเห็นแก่ตัวของคุณเนี่ย มาลดคุณค่าในตัวของฉันเลย คุณเป็นพ่อของลูกฉันไม่ได้หรอก ฉันไม่แต่ง
ตั๊ก
ผู้หญิงคนนั้นคือใครเหรอ
เธอเป็นหัวหน้าแผนกวางแผนของเอเจนซี่บริษัทเราอะค่ะ ไม่คิดเลยนะคะ ว่าเธอจะเป็นคนเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้
ให้ความสำคัญกับตัวเอง รักและเคารพตัวเอง แบบนี้ไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวหรอกนะ
ตั๊ก มาดื่มให้ผู้จัดการไฟหน่อยสิ
เออฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันแพ้แอลกอฮอล์ค่ะ งั้นดื่มชาแทนแล้วกันนะคะ
นี่ตั๊ก อย่าทำให้ผู้จัดการไฟต้องเสียหน้าเลย
ฉันกลัวว่าถ้าฉันดื่มแอลกอฮอล์ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ฉันไม่สบายแล้วมีผลกระทบต่องานนะคะ
นี่เธอ
คุณโอโซนครับ การที่เราคิดถึงร่างกายตัวเอง และลูกตัวเองเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ผมว่าการร่วมงานกันอ่ะ ไม่จำเป็นต้องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดก็ได้นะครับ
ก็ได้ครับ งั้นก็เอาตามที่ผู้จัดการไฟว่าแล้วกัน งั้นตอนนี้ถ้าใครดื่มอะไรกันอยู่เนี่ย ก็ดื่มได้เลยนะครับ มาครับ ชนแก้วครับ
ช่วงนี้ทำโอทีทุกวันใต้ตาก็ค้ำถุงใต้ตายังมาเยอะอีก หน่อยอ่ะ เข้าคลินิกก็ไม่กล้า แฟนไม่ให้เข้าบอกว่าเปลืองเงิน
เออคุณเยลลี่คะ เงินเราก็หาเอง อะไรที่เราทำเพื่อตัวเองแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ยก็ทำไปเถอะค่ะ
นี่สาวๆ ถึงจะรักในการทำงานกันอะแต่ก็อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวนะ ทานของว่างกัน ผมซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
นี่ของคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย นี่มันขนมที่เธอชอบนี่ ฉันว่านะ ผู้จัดการไฟอ่ะ แอบชอบเธอแล้วแหละ
บ้า คุณเยลลี่เอาไปกินเลยค่ะ เดี๋ยวฉันไปชงกาแฟกิน คุณไฟคะ ขอบคุณสำหรับขนมนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
หรือว่าคุณไฟจะชอบ
ใช่ครับผมชอบ
อเมริกาโน่เย็นใช่ไหมคะ
ฮะ อ๋อ ใช่ครับผมชอบ แต่ไม่ใช่กาแฟนะ
คุณไฟคะ คือตอนนี้เนี่ย ฉันสนใจแค่เรื่องการงานแล้วก็การเงินที่มั่นคง ส่วนเรื่องความรักเนี่ย ฉันยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะ
เห็นไหมครับผมบอกแล้ว ผู้หญิงที่เข้มแข็งและดูแลตัวเองได้เนี่ย น่าเบื่อจะตาย เธอเอาแต่สนใจเรื่องตัวเองตลอดเลยอะ
แต่ผมว่า เธอน่าสนใจมากเลยต่างหากนะครับ พ่อคุณเป็นไงบ้างอะ
อ๋อ ดีขึ้นแล้วค่ะ
นี่แก เมื่อวานนะฉันได้ยินมาว่าตั๊กอะไม่ยอมไปนัดบอร์ดอีกแล้ว พ่อโกรธจนเข้าโรงพยาบาลไปเลยอะ
จริงป่ะ จริงอุ้ยอายุปูนี้แล้วก็ไม่รู้จักมีแฟนเนาะไม่สงสารพ่อแม่บ้างเลยอะ
คนที่แต่งงานโดยไม่มีการวางแผนต่างหากล่ะ ที่น่าสงสารนะ การเลือกใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการ เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวเหรอ ถ้าคนเราต้องทำเพื่อคนอื่น แต่ว่าตัวเองลำบากอะ ผมว่ากลับไปเป็นตัวของตัวเองดีกว่านะ
ผู้จัดการขอโทษค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ตั๊ก ผมเข้าใจนะ ที่ตอนนี้คุณกำลังโฟกัสตัวเองอยู่ แต่ ระหว่างที่คุณกำลังหาความมั่นคงในชีวิตอะ คุณพอจะมีเวลา พิจารณาผมไปด้วยได้หรือเปล่าอะ
ฉันขอลองคิดดูก่อนแล้วกันนะคะ
คุณตั๊ก คุณต้องเร่งมือการโอนย้ายที่อยู่และการเลื่อนตำแหน่งหน่อยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
ที่รัก คิดอะไรอยู่คะ
อ๋อ คือ ฉันกำลังคิดว่าเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยลิปของฉันหมดอ่ะ ฉันยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย
นี่ไง ผมซื้อมาให้คุณแล้ว
ไฟท์ คุณนี่ใส่ใจฉันมากเลยนะ รู้ใจฉันทุกเรื่องเลยอ่ะ น่ารักที่สุดเลยนะเนี่ย
อีกไม่กี่สัปดาห์ คุณก็จะไปทำงานที่จีนแล้วใช่ไหม คือว่าผมอะ ตรวจสอบสภาพอากาศที่นู่นแล้ว อากาศติดลบมากเลยนะ ผมก็เลยสั่งอุปกรณ์กันหนาวมาให้คุณเพียบเลย
นี่ คุณรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังคุณนะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะบอกคุณยังไงดีอะ ฉันอยากอยู่ที่นี่กับคุณ แต่ว่า
ผมเข้าใจ ผมหวังว่าคุณจะรักตัวเองก่อน รักอาชีพตัวเอง แล้วค่อยมารักผมนะ เพราะไม่ว่าความรักใดๆอ่ะ ก็เริ่มจากการรักตัวเองก่อนเสมออยู่แล้ว ถ้าไม่รู้จักรักตัวเอง ก็จะรักคนอื่นได้ไงล่ะ คุณไปทำงานที่คุณรักเถอะ ผมจะคอย support คุณอยู่ตรงนี้แหละ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อย ได้ไหมฮะ
ได้เสมอครับ
รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวไม่เหมือนกัน ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราก็จะมีความรักดีๆ ให้กับคนอื่น